ผู้นำทางไปเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะคุณคุณลุง มาเกือปลาเห็นเห็ดว่าซั่น มาเอิ้นเอาคุณครูไปเก็บเห็ดนำค่ะ อันนี้บริเวณป่าของโรงเรียนเรานะคะ ลุงเอาเหงื่อมาให้ปลาค่ะ ก็เลยมาเจอเห็ด ไปเบิ่งค่ะเห็ดอิหยังกันแท้ เตรียมพร้อมมาก คุณครูบ่ค่อยเข้ามาป่านี่ สระปลาโรงเรียนเรา
ปลากำลังมากินแมงเที่ยวไป
เพิ่นเอาปลาหยังมาลงลุง
โอ้ยปลาที่ปีไก่พุ่นหลายปลาอยู่พุ่น
เอาเพิ่นคือว่าสิสูบซั่นว่าหั่น คนขาเบิ่งเห็ดค่ะเต็มลุงบอกว่าเห็ดขึ้น เยอะมากคุณนะแต่ดอกงามๆคุณนะ เต็มไปหมดเลย เบิ่งดอกเห็ดดู หลายบ่ค่ะ อุ้ยดูดอกเห็ดมีแต่ดอกสวยๆ สะออนค่ะ เมืองเห็ดอ่ะ มาโรงเรียนได้นี่พักเที่ยงได้นี่ค่ะช่วงเที่ยงได้นี่ ดูนะ เต็มเลย โอ้โอ้สะอ่อนสะอ่อน เมืองดอกมันดูค่ะเมืองดอกมันดู คุณนะ คุณนะ ว้าวดอกใหญ่แฮง สะออน ค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆสะออน ดอกงามๆจ้าสะออนเห็ดอยู่โรงเรียนเดี๋ยวนี้ เบิ่งดูค่ะเบิ่งดู
ก็ทุ่มทุนคักค่ะ มักหลายเก็บเห็ดก็ดาย เบิ่งแหน่ ลงไปเก็บแล้วน่ะค่ะ เพื่อเห็ดคัก ลงไปเก็บแล้วขึ้นมาก็คิดว่า เอ้า ฉันลงไปเฮ็ดหยัง ห่าไม้พาฉันฉีกขาดหั้นเดะ ฉันสิบ่ตกน้ำติ เบิ่งโลดค่ะเห็ดนะคะ มีแต่ดอกงามงามค่ะ คุณครูลงไปเห็นคุณครูก็ ตื่นเต้นแรงค่ะ เก็บช่วยกันค่ะ กับคุณลุงนักการนะคะ กับพี่สาวนะคะ คุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ พักเที่ยงหลังจากกินข้าวเสร็จก็พากันลงมาหาเห็ดค่ะ นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ได้ผลผลิตจากโรงเรียนเราค่ะ เก็บไว้เป็นอาหารกลางวันต่อไปค่ะ อาหารกลางวันของคุณครูนะคะ เด็กน้อยก็บ่กินดอกค่ะแบบนี้ อาหารเที่ยงของคุณครูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ